อันนี้ก็มาดูปืน GHK นะครับ รุ่น URGI ก็ตัวนี้เป็นหน้า 14.5 นิ้วครับ ประมาณนี้ก็จะมีตัวลำ ตัวประกับข้างหน้าเป็นสีทราย แล้วก็ตัว ชุดหลังนี่จะเป็นสีดำหมด ก็อุปกรณ์ที่แถมมาให้ก็จะมีตัว แมกกาซีน 1 อัน ตัว ประแจตัวนี้เอาไว้ไขชุดนี้เพราะว่าต้องปรับ hop ในนี้ครับ แล้วก็ คู่มือ ก็คู่มือก็ประมาณนี้ครับ มีวิธีใช้งานแมกกาซีน ปรับ hop แล้วก็อันนี้ เรื่องเช็ควาล์วเรื่องหล่อลื่น แล้วก็ spare part แล้วก็อันนี้เรื่องแก๊สเบาครับ ถ้าใช้ในกรณีที่ อุณหภูมิต่ำ ก็ เป็นแก๊ส blowback ครับ ก็ศูนย์หน้าตัว ศูนย์หน้าเหล็ก อันนี้ปลอกลดแสง ก็เกลียวเป็น 14 มิลทวนเข็ม เปลี่ยนเป็น silencer อย่างอื่นได้ ท่อนอกอยู่ถึงนี้เลย ก็ประมาณ 370 มิล ตัวศูนย์หน้าก็ปรับได้ ปรับขึ้นลงได้ แต่ปรับซ้ายขวาไม่ได้ ส่วนศูนย์หลังปรับได้แค่ซ้ายขวา ก็ปรับด้านนี้ ตัวรางก็จะมีเลขบอก ตามตำแหน่ง ทั้งหมดเลย ก็ได้ลายเส้นมาก็จะมี marking ค่อนข้างครบ ก็ เอาด้านในก่อน ด้านนี้ก่อนแหละ ก็มีตราม้า กับ Made in USA แล้วก็ปรับโหมด อันนี้ปลดโบ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะมี ตัวไกเซอร์ อะไรนะ ไกซ์ลี่ครับ ใช่ไหมผมอ่านเสียงถูกไหมเนี่ย ตัวคันหลังก็เป็นของมันเช่นกัน แต่ว่าคันหลัง เหมือนของ AEG มันจะมีตัว G ตรงนี้ด้วย สวยดี อันนี้ของ GBB ไม่มี ครับ ก็ดึงมา บอกเปิด แล้วก็ปลดแม็กมีด้านเดียวคือด้านนี้ ไกล แล้วก็ด้านนี้ไม่มีปรับโหมดได้ด้านเดียวครับ ตัว อันนี้ ไม่ได้ใช้งานอะไร พันท้ายเป็นพันท้ายเคนก็อ้วนๆหน่อย ดู กระจอกกระจอกยังไงไม่รู้ ปรับได้5ระดับ 5 ระดับใช่ไหม1ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ที่แขวนหูกระวิงก็มีด้านท้ายกับ ตัวรางหน้ารางหน้าจะมี2จุด ประมาณนี้ ครับ ตัวไกก็ค่อนข้างตื้นอันนี้ แค่นี้เอง ตัวรีเซ็ตก็ นิดเดียว ก็เสียงดี ครับ ตัวแมกกาซีนบรรจุ 30 นัดครับ แต่ว่าเขาบอกให้ น่าจะใส่ได้ถึง40 38 นัดนะมั้งก็บอกว่าอย่าให้ใส่เกิน 38 นัด ก็วาล์วเติมอยู่ตรงนี้ก็วาล์วต่อ เป็นคล้ายๆ P-Max ก็ประมาณนี้ ก็มาดูน้ำหนักปืนกันครับ ก็ตัวปืนเฉยๆเนี่ยประมาณ2โล 2.6 โล แล้วก็ ตัวแมกกาซีนประมาณ 3.8 ไม่ใช่สิ 0.38 กิโลครับ ก็ประมาณ 3-4 ขีด รวมแล้วก็ 2.9 โล ก็เกือบ 3 โลแหละ ก็อันนี้ ไงดีเนี่ย เทสแรง ถีบ ก็ประมาณนี้ครับ เทปอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ภายในก็ ง่ายๆถอดพิน2ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเคลียร์แล้วนะ ก็ ดันใช้มือดันได้เลย ดันไปแล้วเดี๋ยวนะครับ ดันแล้วก็ดึง หลุดแหละ ก็ประมาณนี้ ตัวหน้าก็เหมือนกันก็ ใช้กดดันได้ ตัวอันนี้ก็เป็นโบแล้วก็ตัว คันหลัง สีทรายๆหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวหลุดเพราะมันมีล็อกอยู่ตรงนี้กับ ในชุดนี้เหมือนกัน โอเคข้าง ตัว อันนี้ไม่เป็นเหล็ก ก็จะมีแค่บางส่วนที่เป็นเหล็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียม ครับ ตัวโบเป็นเหล็กไหม ตัวโบเป็นเหล็กนะครับ แต่ตัวพวก nozzle อะไรพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติก แน่นๆ คันหลังก็น่าจะเป็นอลูมิเนียม โอเคประมาณนี้ เวลาประกอบก็ ตรงนี้จะมีเดือยอยู่นิดนึง ก็ใส่เข้าไปก่อน เราค่อยดันขึ้น ก็จะใส่ได้แล้วก็เอาโบใส่ตาม โบก็เข้าร่อง ดึงมานิดนึง เสร็จแล้ว ก็สำหรับการปรับฮอปนะครับ มันต้องใช้ตัว ประแจไข ต้องใช้ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ไขตรงนี้2ดอก ก็ มาลองดู ก็ไขนิดเดียวมันก็ออกแล้วครับ แล้วก็ ที่เหลือนี่คือมันก็จะให้ดึงอ๋อ ประมาณนี้ แต่ว่า มันจะมีอีกนิดนึง มันจะมีหมุดเล็กๆตรงนี้ ต้องใช้ตัวหกเหลี่ยมไข เพราะที่มีเพิ่มก็ต้องมีตัวนี้แล้วครับ หกเหลี่ยม นั่นแหละ ก็ไข มีสองด้าน ตัวนี้เหมือนกับมันจะไว้ล็อก ตัวนี้นิดหนึ่งตัวราง ถอดปรับลดแสงก่อน เพื่อ ได้ตอนถอดจะได้ไม่ขูด ประมาณนี้ก็จะถอดออกมาได้แล้ว คราวนี้ไม่ต้องถอดออกทั้งหมดก็ได้ครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้ว ก็อันนี้ตัวท่อแก๊สหลอก แล้วก็ตัวปรับฮอปจะอยู่ตรงนี้ มอง ด้านนี้จะมีเกี่ยวเป็น ร่องๆอยู่ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น defect ของตัวนี้หรือเปล่า คือถ้าไขคอแน่น มันจะไขไม่ได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือ คลายมันหน่อย มันก็จะปรับได้ ก็ปรับมาทางนี้ก็คือเพิ่มปรับมาทางนี้ก็ ตามเข็มก็คือ ขึ้นใช่ไหม ขอดูคู่มือก่อน แต่แดน ก็ถ้าไขมาทางนี้ ทวนเข็ม คืออัพ ถ้าอันนี้ก็คือดาว ครับ ประมาณนี้ พอไขเสร็จแล้วก็ ออก หมุนตัวนี้กลับ ก็หมุนตัวนี้กลับเสร็จ ก็เอาสวมเหมือนเดิมครับ ประกอบคืน ทึบ แล้วเราก็ ไขตัวหลักก่อน ก็คือคู่นี้ ก็โยกมันดันๆเข้าไป อ้าว ไม่เข้า โอเค เสร็จแล้วก็ ไขครับ เราค่อยเอาประแจ อัดมันอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็ ไขตัวล็อก2ตัวซ้ายขวา มันจะไปล็อกกับตัว body พอดี เรียบร้อยประมาณนี้ กับการปรับ hop ยุ่งยากโคตรๆ โอเคก็เดี๋ยวจะมา test ยิงกันนะครับ ก็ ตอนแรกเติมกระสุนก่อน ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมี speed loader มาให้ด้วยแล้วก็มีหัว ก็คือเราเอาหัว มันแน่นมากอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วก็ดันเข้าไป ประมาณนี้ ไม่เต็มแล้วกันใส่ยาก โอเค เรียบร้อย มาลองกันครับ โอเค semi นะครับ รู้สึกจะมีอยู่3นัด นัดสุดท้าย ที่ก่อนจะคางโพ ไม่มีลูก ครับ ก็ประมาณนี้ โอเคก็ทดสอบยิงกันไปที่เรียบร้อย ถามว่า recoil มันเยอะขนาดไหน ผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาด นั้น หรือ ตัวนี้มัน soft ลงก็ไม่แน่ใจครับ อันนี้ก็ ผล test ระยะประมาณ8เมตร อันนี้แรกๆยังไม่รู้มันไปทางไหนแต่ส่วนใหญ่ก็คือ ศูนย์ตัวเนี้ยศูนย์เหล็กเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ตั้งให้มันเชิดหัวขึ้นเต็มที่แล้วลูกมันก็ยังกดอยู่ ฉะนั้นก็เลยเล็งเผื่อไว้อันนี้ก็คือลองเทสอยู่ แล้วก็ อันนี้คือรอบหลัง เต็มที่ ได้แค่นี้แหละ ก็ โอเคอยู่มั้ง โอเคก็มาดูเรื่องตัว defect มันนิดนึงครับ ข้อด้อยมัน ก็เท่าที่เจอนี่คือ งานประกอบมัน ไม่ค่อยแน่นยังไงไม่รู้คือบางจุด ตัวรางหน้าเนี่ยมันหลวมต้องไปไขใหม่ ตัวพันท้ายเขาไม่ได้ไขมาแน่นก็ต้องไปอัดใหม่ไขใหม่ ตัว เหมือน ระยะไอตัว โบมัน ไม่ค่อยดีมั้ง มันมีกินตัว ยางปากแม็ก ไปหน่อยหนึ่ง ถ้าซูมเห็นไหม ชึบ มันจะแหว่งๆหน่อย ครับโดนกินไป แล้วก็ตัววาล์วก็คือ เหมือนกับ พอเสียบไปแล้วมัน เหมือนโดนตัว ตอกวาล์วกดหน่อยนึงอ่ะมันก็จะฟู่ออกมา แต่ถ้าขึ้นคันหลังแล้วก็คือไม่มีประเด็น อันนี้ก็ไม่รู้ผมไม่รู้เป็นอะไร ประมาณนั้น ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็ ตรงนี้คัดปอกมันคงเป็นรอยอยู่แล้วแหละ ตัวกิฟก็โอเค ส่วนตัวพันท้ายนี่ ผมว่ามันดู ลึกปืนจริงเขาใช้กันอย่างนี้เหรอดูมันก็แก๊กก็แก๊กยังไงไม่รู้แล้วก็เนื้องานก็เหมือน ตัวถูกๆอ่ะ ไม่มี เบอร์ให้นะครับ ก็เท่าที่เจอก็ประมาณนี้ แล้วก็รูดลูกโหลดยาก แก้ไงไม่รู้แล้วก็ เนี่ย พอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะโดนตัวโบะมันตี ก็ประมาณนี้ครับ ฮึบ เคลียร์ก่อน โอเค ก็ใครสนใจก็ไปลองหามาดูครับ แก๊ส BLOWBACK ก็ GHK ก็ ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าชอบความแม่นก็ ไป ยี่ห้อญี่ปุ่นดีกว่า ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ